โอ้ย ปลาหมึก
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ร้านสุดเขตทะเลเผาหาดจอมเทียนพัทยา
ซีฟู้ดคือแบบจัดเต็มมากนะครับ มีกุ้งโหมีแซลมอน มี ปลาหมึก มีปู มีหอยแครง โหแบบหลากหลายอะบรรยากาศที่เนี่ยผมว่าดีนะ ก็คือแบบมันโปร่งเนาะเออมันไม่ร้อนมันโปร่งแล้วแบบ นั่งได้สบายอะอืม ติดทะเลนะครับ คือถ้าใครมาที่เนี่ยก็ search ใน Facebook อะครับว่า สุดเขตทะเลเผาก็จะเจอ สุดเขตมีที่เดียวนะที่พัทยา ก็ถ้าเป็นที่ร้านนะครับ จะเปิดช่วงบ่ายสามโมงครึ่งแล้วก็ปิดตอนช่วงสามทุ่ม สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สุดเขตทะเลเผานะครับ ก็ร้านนี้คนเยอะมากเรามาตามลายแทงเนาะก็เพื่อนๆดูบรรยากาศดิโหแบบรอคิวแบบนานมากอะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะอร่อยจริงไหมไป ไปเจอในร้าน Let's go เพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ในร้านแล้วก็เนี่ย ซีฟู้ดคือแบบจัดเต็มมากนะครับ มีกุ้งโหมีแซลมอน มี ปลาหมึก มีปู มีหอยแครง โหแบบหลากหลายอะดูของกินเล่นดิ เนี่ย โอ้โหมีบาร์บีคิว มีเป็น หมูห่อเห็ด เขาเรียกว่าอะไรนะ
เบคอน
เบคอน เออ เบคอนห่อเห็ดนะแล้วมีหมู อันนี้เราติดใจมากเลยอะคือแบบอร่อยอะนี่ ปลาหมึกก็ตัวใหญ่
คนละอันนะอันนั้นเขาไม่ได้หมักนะมันจะมีเป็นแบบเป็นซี่โครงอย่างเงี้ยหมดแล้วเหรอ
อ๋อ หมดแล้วเออ
เอามาผิดอัน
อ้าว ก็นั่นแหละเดี๋ยวลองกินก่อน แต่ก็มีของกินเล่นน่ะ นี่ แซลมอน แล้วก็กุ้ง ก็คือที่ร้านเนี่ยครับ จะอยู่ติดทะเลเนาะ ติดทะเลแบบ จอมเทียนอ่ะ ก็ในราคาสามเก้าเก้าเน็ตอ่ะอืมถ้าเพื่อนๆมาแบบจะมากินอ่ะ ก็แนะนำว่ามาแบบตอนกลางวัน รีบมาเลย เพราะว่าร้านเนี้ยเขาจะปิดรับคิว ถ้าอย่างอย่างช่วงเนี้ยเป็นช่วงแบบเทศกาลด้วย ถ้าเรามาคือแบบเขาก็ปิดรับคิวเลยอ่ะ อืม เรามาประมาณช่วงแบบหกโมงอ่ะเขาปิดรับคิวประมาณหกโมงครึ่งอ่ะอืมก็คนแบบค่อนข้างแน่น คือร้านเนี่ยขึ้นชื่อนะ จริงๆ ถ้าใครแบบมาพัทยาก็ลองมากินได้ นี่เดี๋ยวเรามากินได้เลยดีกว่า ยืมตะเกียบก่อนนะ อ่า นี่ ลองกุ้งก่อนเลย นี่อย่างเงี้ยกุ้งโหจิ้มแบบเน้นๆนะ ไปครับ อือหือน่า ก็คือนี่คือแบบลองกินมาแล้วก็คือแซ่บ ก็คือนี่คือแบบลองกินมาแล้วก็คือแซ่บ น้ำจิ้มนี่เนี่ยมันจะออกแบบไปทางแบบเปรี้ยวแล้วก็แบบแต่แต่เผ็ดเผ็ดมันไม่ค่อยเผ็ดมากนะครับจะออกแบบเปรี้ยวส่งนิดนึง ก็ถือว่าใช้ใช้ได้อะแบบแบบดีอะโดยรวมคือแบบ ถือว่าดีอะอืมผมก็กลมกล่อมอะ ผมก็ไม่รู้จะบอกไงว่าแบบ รสชาติมันจะแบบเน้นไปทางที่แบบอร่อยมากหรืออร่อยน้อยเงี้ยอืมแต่รสชาติดี อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ อืม อันนี้แซ่บเลย นี่ กินของกินเล่นแล้ว อื้อหือ อร่อยมาก ก็ร้านตรงเนี้ยก็คือบริเวณเขาอะ จะใหญ่มากนะ คือข้างในร้านเขาแบบคนเยอะมากอะ อืมของเขาแบบมีให้ตักอยู่บ้างอะอืม ถ้าเรามาเร็วผมเชื่อว่าแบบของเยอะนะแต่อันนี้เรามาแบบ ค่อนข้างแบบจะช้ากันอยู่แล้วอืมของก็เลยแบบอาจจะแบบ น้อยไปนิดนึงแต่เขาก็เติมให้ตลอดแหละ นี่ อืมอร่อย นี่ อันนี้คือ
คืออะไรอ่ะ
เป็น ปลาดอลลี่ทอด อื้อหือ กรุบกรุบอ่ะ เฮ้ย อ่ะกุ้งก่อนแป๊บนึงนะครับ
นี่มาดูกุ้ง เปลือกมันจะอาจจะไหม้นะแต่ว่าตัวไม่ไหม้อะ ตัวมันไม่ไหม้หรอกแต่ตัวมันจะเกรียมไปแล้ว ตึงโป๊ะ อืม ถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือแบบกรอบๆเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อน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 
นี่ หมึกเจาะ โหแบบตัวแบบใหญ่ๆเลยดู นี่ ก็เดี๋ยวขอตัวเพื่อนๆไปกินก่อนนะครับ
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ร้านสุดเขตทะเลเผาหาดจอมเทียนพัทยา นี่ ก็คืออาหารสดมากๆแล้วเดี๋ยวเราจะมากินแบบบอกสูตรการกิน <laughs> ไม่ใช่สูตรหรอกคิดเอง เมี่ยงกุ้ง นี่ เอากุ้งใส่กับผัก เขาเรียกอะไรอ่ะ ผัก ผักกาดเนาะหรือผักสลัด ผักอะไรสักอย่าง แล้วก็ขนมจีน นะแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด นี่อย่างนี้เลยเน้นๆ ก็ห่อ อ๋อกินไป อืม
รสชาติเป็นไงบ้าง
อืม อร่อย เขาเคยกินเมี่ยงปลาทูไหม
เคยเคย
อารมณ์แบบนั้นอ่ะ อืม อร่อย วันนี้คนค่อนข้างจะเยอะ เพราะว่า มันเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์อืม นี่ สดมาก
อ่านี่เพื่อนๆเดี๋ยวเรามาแกะกุ้งกันดีกว่าเนาะ ก็เนี่ยของที่เราแบบว่ากินกันมาสักพักแล้วก็แบบหลากหลายอะ คือถ้าใครมาที่เนี่ยก็ search ใน Facebook อะครับว่า สุดเขตทะเลเผาก็จะเจอ สุดเขตมีที่เดียวนะที่พัทยา ก็ถ้าเป็นที่ร้านนะครับจะเปิดช่วงบ่ายสามโมงครึ่งแล้วก็ปิดตอนช่วงสามทุ่ม ส่วนวันหยุดนะครับอ่าอันนี้เราไม่แน่ใจเนาะอาจจะหยุดทุกวันจันทร์ทุกวันจันทร์ ก็ถ้าเพื่อนๆมาก็พยายามมาสักประมาณสี่ห้าโมงครับถ้ามาช่วงของทุ่มหนึ่งอะผมว่าน่าน่าจะปิดรับคิวก่อนถ้าเป็นช่วงเทศกาลเนาะแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าร้านเขาปิดไวมาก คือ ที่น่ะ ถ้าผมแบบว่า บอกว่าอะไรอร่อยใช่ไหมคือจะเป็นหลักๆก็เป็นหมู กับน้ำจิ้มเขาก็พอไปได้นะครับก็สมราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท คือเน็ตแล้วอะสามร้อยเก้าสิบเก้าเน็ตก็คือรวมทุกอย่างแล้ว ยกเว้นปุ๊บเพื่อนๆจะกินอาหารทะเลเหลือแล้วให้เขาปรับนะ นี่ ตากล้องก่อนไหมนี่ให้ตากล้องก่อนตากล้องบอกไม่ไหวแล้วอิ่ม เนี่ย อืม อร่อยอ่ะ อืม แซลมอนเขาก็อร่อยนะครับ เนี่ย อืม อืม โอ้ย ปลาหมึก อืม
น่าฟินมาก
อร่อยอืม
ร้านข้างๆก็คือโจ๊ะไม่ไหว
อืมตามสไตล์พัทยาครับร้านข้างก็โจมาก นั่งกินร้านนี้แต่เหมือนเปิดไปฟังเหมือนไปนั่งกินร้านนู้นด้วย บรรยากาศที่เนี่ยผมว่าดีนะก็คือแบบว่ามันโปร่งเนาะเออมันไม่ร้อนมันโปร่งแล้วแบบ นั่งได้สบายอ่ะอืม ติดทะเลนะครับ อืม อืมอืม อ่า นี่ ลองกินกับผักบ้าง อ่า
ลองเอากุ้งใส่ดิ
ทำไงนะนี้ปึ๊บแล้วก็กุ้งใส่
เอากุ้งใส่ผักใช่
ต้องต้องชิมจิ้มก่อนไหมเลยว่ายังไง
ไม่เอากุ้งใส่ไปก่อน
อ่าแล้วไงต่อ
แล้วก็เอาขนมจีนใส่
ต้องใช้เยอะไหม
แล้วแต่
งั้นแต่อ่านิดเดียวพอ นี่
อืม แล้วก็ตักน้ำจิ้ม
นี่เป็นไง
ไป
คำเดียวเลยนะไปครับ
ใช่คำเดียวเลย
อืม
เป็นไง บอกแล้วสูตรนี้เด็ด
มันกรึบกรับอยู่ในปากมากเลย นัวหมดเลย อร่อยอร่อย เพื่อนๆตอนนี้เราก็เติมถ่านมาแบบร้อนแรงมากดูดิแบบ สุกกำลังแบบน่ากินมากอะ กับกุ้งกัน กุ้งไหม้ยังเนี่ยโอ้ยดูดิไฟแรงจัดอะ หมูเป็นยังไงเนี่ยโอ้ยเป็นไง
หมูไหม
หมูไหม้ ไฟมันร้อนแรงมาก
หมูไหม
เดี๋ยวต้องรีบกลับแล้ว อ่ะ อาจจะกลับไปนี่ทีนึงแล้วกันนี่แห้งแล้วไว้อย่างนี้ก่อน โอ้ย ดูดิ โอ้โหน้ำหยดๆเลย นี่ ระหว่างรอกุ้งสุกเราก็มาแกะกุ้งกันนะนี่ โอ้โห กุ้ง น่ะตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งแล้วเพื่อนๆดูคนล็อกข้างหลังดิเขาก็เริ่มแบบกลับกันหมดแล้ว ปิดรับลูกค้าตั้งแต่หกโมงครึ่งอ่ะอืมร้านนี้ก็ค่อนข้างปิดไวนิดนึงนะ อุ้ยร้อน นี่ต้องกินแบบร้อนๆเลย อ่า เอาไหมตากล้องกินไหมกินแบบกุ้งแบบร้อนๆไหม เผลอไม่ได้เลยนะเผลอแม่งไหม้แล้วนะ ดูดิเพื่อน โอ้โห โอ้ยนี่ไหม้แล้ว นี่เอาไปไปแทนที่ เดี๋ยวกรอบ โอเคมาแกะกุ้งกันต่อดีกว่า นี่หัวก็น่ากิน ก็ร้านเนี่ยครับจะ บรรยากาศดีมากนะคือถ้าเพื่อนๆแบบว่าไม่ชอบแบบอุดอู้อ่ะก็ ขอโต๊ะขอเขามานั่งแบบ ข้างนอกก็ได้แต่เผอิญเรามาแบบช่วงที่แบบว่าเขาตรงเนี้ยว่างโซนตรงเนี้ยว่างพอดีก็เลยแบบ นั่งกินแบบบรรยากาศก็ค่อนข้างดีนิดนึงอืมฟังเพลงแบบร้านข้างๆไปด้วย ก็ระหว่างเรามาเนาะเรามาช่วงหกโมงอะตอนรอคิวอะเราก็ไปแบบตรงทะเลตรงเนี้ยแต่เพื่อนๆถ้ามาเพื่อนเพื่อนๆมาตอนแบบประมาณห้าโมงครึ่งหกโมงอะ ก็ พระอาทิตย์อะกำลังจะตกมันคือมันสวยอะ ระหว่างรอคิวเราก็แบบไปไปถ่ายรูปได้อืมมุมสวยดีนะเออถ้าเรามา ตอนแรกว่าจะจอดแวะก่อนแล้วค่อยมาร้านโหถ้าจอดแวะแล้วก็แบบมาอย่างเงี้ยคือแบบ คงไม่ได้กินอะ <laughs> ก็เลยแบบมาจองมา มาหน้าร้านก่อน แล้วมาดูคิวโหคิวเยอะมากเราก็เลยไปเดินไปถ่าย ประมาณแบบว่าสี่สิบนาทีอ่ะอืมมีเวลาอยู่เพื่อน
<laughs> นั่นไงเกือบแล้วตะเกียบไปหวันแล้ว
ๆเกือบแล้วเป็นไงล่ะ มีตะเกียบสำรองนะ
เอามาด้วยเหรอ
นี่เรารู้เลยนะ
เก่งมาก
ถ้าใครที่ชอบทำแบบตะเกียบตกอะผมแนะนำมาแล้วหยิบมาเกินเลย เพราะผมรู้เลยกินพวกนี้แม่งตกตลอดอะอืม ก็
ปวดแขนแล้วนะ
เออ ปวดแขนแล้วเฮ้ยโหคนกำลังแบบ
สี่นาทีแล้วนะ
เสียทีแล้ว
แค่สี่นาทีคือไม่ทันข้ามใจ
โอ้โหเพลงเลยสิทธิ์ตัดตัดอะก็เดี๋ยวเราจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าเพื่อนๆแบบว่า มาก็แวะมาได้นะที่นี่พัทยา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ